ภาษาเปอร์เซียในภาษาไทย เปอร์เซียและอาหรับเป็นชาติที่เจริญมาก ก่อนที่จะได้เข้ามาติดต่อสัมพันธ์กับไทย ได้เข้ามาติดต่อกับอินเดีย ต่อมาได้เดินทางเข้ามายังอินโดนีเซียและแหลมมาลายู เปอร์เซียได้เข้ามาติดต่อกับไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัย เพราะมีหลักฐานปรากฏเป็นลายลักษณ์อักษรในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง หลักที่หนึ่ง ด้านที่สาม บรรทัดที่หนึ่ง ข้อความในศิลาจารึกกล่าวว่า เบื้องตีนนอนเมืองสุโขทัยนี้ มีตลาดประสาน มีพระอัจนะ มีปราสาท มีป่าหมากพร้าว มีป่าหมากกลาง ศาสตราจารย์ยอร์ช เซเค ได้อธิบายคำว่าประสาน หมายถึงตลาดที่ขายของแห้ง ซึ่งเป็นภาษาเปอร์เซีย ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ชาวเปอร์เซียได้มีอิทธิพลต่อชาติไทยมากขึ้น ทำให้ชาวไทยเรียกชาวเปอร์เซียว่าแขกเทศ และชาวเปอร์เซียได้ย้ายมาตั้งรกรากมากขึ้น รับราชการ เกิดการค้าขายและการราชทูต จึงแสดงให้เห็นว่าภาษาเปอร์เซียนั้นเข้ามามีบทบาทในภาษาไทยอย่างช้านาน ลักษณะของภาษาเปอร์เซีย ภาษาเปอร์เซียเป็นภาษาที่มีวิภัตติปัจจัย จัดอยู่ในตระกูลอินโดโรเบียนสาขาอินโดอิราเนียน มีลักษณะใกล้เคียงกับภาษาสันสกฤตมากกว่าภาษาอื่นในตระกูลเดียวกัน ภาษาเปอร์เซียแบ่งออกเป็นสามสมัยดังนี้ ภาษาสมัยเก่า ได้แก่ ภาษาเซนหรืออเวสตัน ซึ่งเป็นภาษาคัมภีร์อันศักดิ์สิทธิ์ของชาวเปอร์เซีย ภาษาสมัยกลาง ได้แก่ ภาษาปาลวี ซึ่งเป็นภาษาถิ่น ได้มีวิวัฒนาการเป็นภาษาปาร์ซี ภาษาสมัยใหม่ ได้แก่ ภาษาเปอร์เซียในปัจจุบัน ซึ่งมีภาษาอาหรับมาปะปนอยู่จำนวนมาก เพราะยุคหลังๆชนชาติอาหรับมีอำนาจในเปอร์เซีย คำยืมภาษาเปอร์เซียในภาษาไทย จาระบี เป็นคำนาม แปลว่า น้ำมันข้นเหนียวสำหรับหล่อลื่นและกันความสึกหรอของเครื่องจักร ชุกชี หรือ จุกชี เป็นคำนาม แปลว่า ฐานส่วนล่างที่เป็นส่วนรองรับรัตนบัลลังก์ที่ประดิษฐานพระพุทธรูป เป็นต้น มักก่ออิฐถือปูน หรือจุกชี ตราชู เป็นคำนาม แปลว่า เครื่องชั่งชนิดหนึ่งที่มีถาดชั่งห้อยอยู่สองข้างกันชั่ง หรืออยู่ที่ปลายคานสองข้างของคันชั่ง ถาดหนึ่งสำหรับใส่ของที่จะชั่ง อีกถาดหนึ่งใส่ตุ้มน้ำหนักมาตรฐาน จนตุ้มน้ำหนักสมดุลกับของที่ชั่งและคานอยู่ในระนาบ ราชาวดี เป็นคำนาม เรียกการลงยาชนิดหนึ่งสำหรับเคลือบทองให้เป็นสีต่างๆ เช่น เขียว แดง ฟ้า เรียกว่าลงยาราชาวดี วิลาส เป็นคำที่ชาวอินเดียในสมัยก่อนเรียกชาวตะวันตกโดยเฉพาะชาวอังกฤษ เช่น สาคูวิลาส เหล็กวิลาส พาวิลาส สรั่ง เป็นคำนาม แปลว่า หัวหน้ากะลาสี ส่าน เป็นคำนาม แปลว่า ผ้าขนสัตว์โบราณ สุหร่าย เป็นคำนาม คือ เครื่องโปรยน้ำ รูปทรงคล้ายภาชนะกรวดน้ำ คอสูง ปากมีจุกปิดและเจาะรูอย่างฝักบัว สำหรับสลัดน้ำให้เป็นฝอย จากความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเปอร์เซียมาเป็นเวลาช้านานตั้งแต่สมัยสุโขทัย ทำให้ภาษาเปอร์เซียเข้ามาปะปนในภาษาไทย และอีกส่วนหนึ่งคงจะเข้ามาปะปนผ่านทางภาษามลายู กล่าวว่าคำภาษาเปอร์เซียมาสู่ไทยทางมลายูเป็นส่วนใหญ่ คำยืมภาษาเปอร์เซียที่นำมาใช้ในภาษาไทยมีทั้งคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ศัพท์ทางศาสนา ศัพท์ในวรรณคดีไทย และศัพท์ที่ปรากฏเฉพาะในหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เช่น ศิลาจารึก บันทึกต่างๆ เป็นต้น